ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับวันนี้นะคุณครูธนนท์ชัยคำพานะครับเป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาการคำนวณของโรงเรียนเอกอโยธยานะครับ จะมาแนะนำผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับในการติดตั้งแอปพลิเคชัน Thai save Thai นะครับ แอปพลิเคชัน Thai save Thai นะครับเป็นหนึ่งในมาตรการการทำ School Pass นะครับ ในการเปิดเรียนในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School นะครับ ก็ทุกคนนักเรียนทุกคน จำเป็นนะครับที่จะต้องประเมินความเสี่ยงผ่าน Application Thai save Thai นะครับเพื่อที่โรงเรียนนะครับจะได้นำข้อมูลไปวิเคราะห์นะครับในการทำ School Pass นะครับในเรื่องของการสุ่มตรวจ ATK ในลำดับต่อไปนะครับก็ขอความร่วมมือ ให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้นะครับ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai save Thai นะครับ จะทำได้ทั้งระบบ iOS นะครับแล้วก็ระบบ Android นะครับโดยระบบ iOS นะครับก็ให้เข้าไปที่ App Store นะครับแต่ถ้าเป็น Android นะครับก็จะต้องเข้าไปที่ Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับ ในโทรศัพท์ทุกคนก็จะมี Play Store หรือ App Store นะครับให้ทุกคนคลิกที่ App Store หรือ Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิก App Store หรือ Play Store แล้วก็จะไปสู่หน้าการค้นหานะครับตรงการค้นหานะครับตรง Search ข้อมูลด้านบนเนี่ยครับให้พิมพ์ว่า Thai save Thai นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับเราจะเห็นแอปพลิเคชัน Thai save Thai นะครับ ปรากฏขึ้นมานะครับก็ให้ทุกคนคลิกเลือก Thai save Thai ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้า Thai save Thai แล้ว ระบบการติดตั้งแอปพลิเคชันก็จะเปิดตัวติดตั้งขึ้นมานะครับก็ให้คลิกติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รอการประมวลผลแอปพลิเคชันนะครับจนติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ครับ ครับก็สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชัน Thai save Thai ก็ไม่ยากนะครับทำตามขั้นตอนที่กำลังจะแนะนำนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Thai save Thai นะครับเข้ามาไว้บนโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับทำการเลือกที่แอปพลิเคชัน Thai save Thai ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากเลือกแอปพลิเคชัน Thai save Thai ระบบก็จะประมวลผลอยู่แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าของการ ลงทะเบียนนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่จะพลาดกันเยอะนะครับแต่ในที่นี้ก็ถ้าฟังคลิปนี้แล้วก็รับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกหรือเริ่มต้นนะครับต้องไปที่ลงทะเบียนพนักงานเท่านั้นนะครับ นะครับคลิกตรงนี้ได้เลยครับเข้าไปตรงลงทะเบียนพนักงานเท่านั้นนะครับหลังจากคลิกเข้าไปลงทะเบียนพนักงานแล้วระบบก็จะมีการข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆนะครับก็ต้องทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้สุดนะครับหลังจากเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะมีให้ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขและยอมรับเงื่อนไขเข้าร่วมตรงนี้จำเป็นต้องติ๊กนะครับเพราะว่าถ้าไม่ติ๊กเนี่ยเราจะไปต่อไม่ได้นะครับก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ ให้คลิกไปต่อครับ หน้านี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับติ๊กคำว่ายอมรับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกดตกลง นะครับ ระบบจะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขและ ยอมรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมนี้หรือไม่นะครับก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องว่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับอยากให้นักเรียนและผู้ปกครอง ดูดีๆนะครับ พอระบบพาเข้าสู่การลงทะเบียนแล้วตรงนี้นะครับในช่องค้นหาสถานประกอบการตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่าโรงเรียนเอกอโยธยาครับ หลังจากพิมพ์โรงเรียนเอกอโยธยาแล้วเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับผมขอทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนิดนึงนะครับในการประเมินความเสี่ยงนะครับสำหรับเด็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียน กลุ่มนี้อาจจะมีโทรศัพท์มือถือ นักเรียนแต่ละคนก็สามารถลงทะเบียนเองได้เลยนะครับตรงนี้นะครับส่วนตั้งแต่เตรียมอนุบาลถึงประถม3นะครับนักเรียนอาจจะยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับทางโรงเรียนก็ขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับช่วยลงทะเบียนให้กับนักเรียนนะครับโดยใช้โทรศัพท์ของผู้ปกครองเป็นคนประเมินความเสี่ยงให้นักเรียนนะครับเพื่อส่งข้อมูลมาให้โรงเรียนนะครับโดยที่โรงเรียนนะครับตอนนี้ได้ทำระบบรองรับการประเมินไว้3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับจะชื่อว่าโรงเรียนเอกอโยธยาตรงนี้นะครับ การลงทะเบียนตรงนี้จะใช้สำหรับ จะใช้สำหรับครูบุคลากรในโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ผู้ปกครองและนักเรียนไม่ต้องเลือกนะครับส่วนผู้ปกครองและนักเรียนที่อยู่ชั้นระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปี 3ครับก็ให้เลือก ตรงนี้นะครับโรงเรียนเอกอโยธยาวงเล็บเตรียมอนุบาลนะครับถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นของส่วนของ ระดับเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับก็รบกวนผู้ปกครองลงทะเบียนให้น้องๆ ผ่านช่องทางนี้นะครับส่วนในส่วนของประถมศึกษาปีที่4ถึงมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนกำลังดำเนินการทำระบบรองรับอยู่นะครับก็คาดว่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ หน้านี้นะครับผู้ปกครองก็ ใส่คำนำหน้าน้องนะครับแล้วก็ชื่อ จริงนะครับแล้วก็นามสกุลนะครับ คำนำหน้าครับก็จะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงนะครับสำหรับน้องระดับชั้นเตรียมอนุบาลหรือถึงประถมศึกษาปีที่3นะครับ ส่วนช่องสำนักกองศูนย์แล้วก็แผนกตรงนี้นะครับหลังจากที่เราคลิก เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะโรงเรียนก็ได้ทำระบบรองรับไว้ทุกห้องน้องอยู่ห้องไหนนะครับผู้ปกครองก็เลือกคลิกที่ห้องนั้นเลยนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นน้องอยู่ อนุบาล 1/1 ESL ก็ให้ผู้ปกครองเลือกที่อนุบาล 1/1 ESL ตรงนี้เลยครับหลังจากคลิกเลือกชั้นเรียนแล้วนะครับข้อมูลต่างๆส่วนอื่นๆผู้ปกครองสามารถกรอกได้เลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นที่อยู่นะครับอำเภอจังหวัดเบอร์โทรศัพท์นะครับอีเมลในที่นี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับส่วนที่จะต้องระวังพึงระวังอีกนิดนึงก็คือส่วนของการกำหนดรหัสผ่าน การกำหนดรหัสผ่านตรงนี้ครับผมแนะนำให้ติ๊กที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เป็น username นะครับหรือการเข้าระบบ นะครับให้ติ๊กที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็การกำหนดรหัสผ่านผู้ปกครองก็สามารถ ใส่รหัสผ่านที่ตัวเองจะล็อกอินเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน Thai save Thai ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำให้ตั้งง่ายๆนะครับโดยประกอบไปด้วย8ตัวอักษรนะครับมีตัวอักษรที่เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับคละกันหลังจากที่ผู้ปกครองตั้งแล้วนะครับ ใส่รหัสผ่านตรงนี้แล้วก็ให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้แนะนำพิเศษนะครับขอให้ผู้ปกครองที่ ตั้งรหัสผ่านนี้จดรหัสผ่านไว้นะครับที่ไหนสักที่หนึ่งที่เราจะเปิดดูได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้คลิกที่บันทึกนะครับ ระบบก็จะบันทึกข้อมูลของ เด็กๆทุกคนเข้าไปซิงก์กับ ระบบที่โรงเรียนได้ทำการวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับครับก็หลังจากที่เราทำการลงทะเบียน Application Thai save Thai เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้องระดับเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับรบกวน ผู้ปกครองนะครับช่วยลงทะเบียนให้น้องๆแล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้กับน้องๆทุกๆวันนะครับส่วนระดับประถมศึกษาปี 4 ถึงมัธยม 6 น้องๆก็จะมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองนะครับน้องๆก็สามารถประเมินความเสี่ยงของตนเองนะครับส่งเข้ามายังระบบของโรงเรียนได้ทุกวันนะครับระบบตรงนี้จะซิงก์กับโรงเรียนอยู่แล้วนะครับหลังจากกดการประเมินแล้วข้อมูลทุกอย่างนะครับโรงเรียนจะได้รับหมดนะครับเพื่อใช้ในการ วิเคราะห์นะครับในการทำ School Pass นะครับ ในการสุ่มตรวจ ATK ในลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูการเข้าใช้งานระบบกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง Application Thai save Thai เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปก็คือวิธีการล็อกอินเข้าใช้งานระบบนะครับโดยที่ผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนครับไปที่เดิมครับไปที่ Application Thai save Thai เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นระบบก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมครับ หน้านี้นะครับสำคัญอีกนะครับ ผู้ปกครองและนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะกลับมาหน้าเดิม ตรงลงทะเบียนพนักงานตรงนี้เราไม่ต้องทำการลงทะเบียนแล้วนะครับ การลงทะเบียนทำแค่1ครั้งครับ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ โดยให้เลื่อน มาด้านล่างนะครับ เมื่อเลื่อนมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะเห็นปุ่ม คำว่าเข้าใช้งานระบบตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าใช้งานระบบตรงนี้ครับ หลังจากคลิกเข้าใช้งานระบบแล้วนะครับ หน้าล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้ใส่ username และก็ password นะครับ username ก็เหมือนกับที่แนะนำไปนะครับ ตรงนี้นะครับให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองหรือนักเรียนเองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ใส่รหัสผ่านที่ตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่ใส่ username ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ครับ ต่อมาก็ถึง วิธีการประเมินความเสี่ยงผ่าน Application Thai save Thai นะครับ ก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้าสู่หน้า การประเมิน Thai save Thai นะครับ การประเมินของระบบ Thai save Thai จะมีอยู่ 4 ส่วน ที่จะต้องประเมินนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสู่การอธิบายเรื่องการประเมินทั้ง 4 ส่วนนะครับ ให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ สังเกตขีด 3 ขีดด้านบนนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับ ผู้ปกครองจะเห็นว่าเป็น ประวัติการประเมินความเสี่ยงนะครับ เป็นการดูประวัติย้อนหลังนะครับ ว่าที่เราประเมินไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ละวัน มีความเสี่ยงอย่างไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดส่วนตัวนะครับที่เราได้กรอกไว้ในระบบนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวตรงนี้นะครับ สามารถเข้ามาแก้ไขได้ตลอดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการดูประวัติการประเมินความเสี่ยง ถ้าจะกลับสู่หน้าหลักก็ให้คลิกที่กลับสู่หน้าหลักตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าแรกของ Application Thai save Thai นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการประเมินนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการประเมินทั้ง 4 ส่วนกันนะครับ ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนจะเห็นนะครับ มีการประเมินอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่1นะครับ การประเมินความเสี่ยง ส่วนที่ 1 เป็นการประเมินความเสี่ยงที่จะต้องประเมินทุกวันนะครับ รบกวนผู้ปกครองที่มีน้องเล็กๆนะครับ ประเมินให้น้องทุกๆวันนะครับ ส่วนเด็กโต ส่วนนักเรียนระดับชั้นป .4 ถึงม .6 นะครับ ก็ประเมินในข้อ1นะครับ ผ่าน Application ได้ทุกๆวันนะครับ เน้นนะครับว่าต้องประเมินทุกวัน หลังจากที่เราประเมินในข้อ 1 แล้วนะครับ นะครับถ้าระบบเห็นว่าเรามีความเสี่ยงในระดับ1นะครับในระดับที่ จะเห็นว่าเรามีเกิดความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับระบบจะพาเราเข้าไปประเมินในส่วนที่2ทันทีนะครับ อันนี้ระบบจะเป็นอัตโนมัตินะครับถ้าเราประเมิน1แล้วเสี่ยง ระบบจะพาเข้าสู่การประเมินในส่วนที่2ทันทีนะครับเราก็ประเมินในส่วนที่2ไป หลังจากประเมินเสร็จทั้ง1และ2นะครับนักเรียนจะต้องกดบันทึกผู้ปกครองจะต้องกดบันทึกด้วยนะครับ หรือถ้าสมมุติกรณีถ้าเราประเมินข้อ1แล้วความเสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยงนะครับเราจะประเมินข้อ2ด้วยโดยการกดเองก็ได้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นการประเมิน รายวันนะครับโดย1กับ2สามารถประเมินได้รายวันนะครับ ทีนี้ มาดูการประเมินในส่วนที่3การประเมินในส่วนที่3ก็คือ เป็นการประเมินในกรณีที่มีผลตรวจจากโรงพยาบาลนะครับกรณีที่เราไปทำการตรวจ ATK นะครับหรือไปทำการตรวจ เลือดหรือตรวจอะไรก็แล้วแต่ในโรงพยาบาลนะครับมีการสแกนอุณหภูมิมีการคัดกรองนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับจำเป็นต้องคลิกปุ่มที่3เพื่อประเมินนะครับใส่อุณหภูมิใส่ ว่าเราไปทำการตรวจอะไรนะครับอัน นี้ กรณีนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหรือไม่มีการติดต่อกับโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับสำหรับในส่วนที่3นะครับมายังส่วนที่4นะครับส่วนที่4เป็นการประเมินความเสี่ยงกรณีการฉีดวัคซีนนะครับ ส่วนที่4นี้จะประเมินแค่1ครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับการประเมินในส่วนที่4นะครับหลังจากที่คลิกเข้าไปเขาจะถามว่าคุณได้ฉีดวัคซีนเข็มที่1เมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับวัคซีนชื่ออะไรคุณได้ฉีดวัคซีนเข็มที่2เมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับวัคซีนชื่ออะไรนะครับแล้วก็กดบันทึก นะครับเพราะฉะนั้นการประเมินการฉีดวัคซีนในส่วนที่4จะประเมินแค่1ครั้งนะครับคือครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าหลังจากเข้าแอปพลิเคชันแล้วนะให้ประเมินในข้อ4ก่อนเลยนะครับส่วนข้อ3นี้ถ้าไม่มีการเข้าโรงพยาบาลหรือไปติดต่อตรวจอะไรที่โรงพยาบาลก็ไม่จำเป็นต้องประเมินนะครับส่วน1และ2นี่ ผู้ปกครองและนักเรียนต้องประเมินทุกวันนะครับครับก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการประเมินนะครับความเสี่ยงในส่วนที่1นะครับหลังจากคลิก ประเมินความเสี่ยงในส่วนที่1ก็จะเข้ามาสู่หน้าระบบก็จะพาเข้ามาสู่หน้านี้นะครับหน้านี้จะแสดงประวัติการประเมินความเสี่ยงที่ผ่านมาของเราเองนะครับแต่ถ้าเราจะทำการประเมินวันนี้ล่ะในวันณวันนี้ปัจจุบันเราจะทำยังไงให้นักเรียนและผู้ปกครองดูที่ด้านล่างนะครับให้คลิกคำว่าเพิ่มตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกคำว่าเพิ่มตรงนี้แล้ว ก็จะเข้าสู่หัวข้อในการประเมินนะครับ ผู้ปกครองและนักเรียนก็ติ๊ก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 ตามข้อที่มีคำถามนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็จะระบบ ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกส่งเข้ามายังระบบของโรงเรียนที่ทำซิงค์เอาไว้แล้วนะครับ ในการประเมินความเสี่ยงในส่วนที่2นะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนที่2นะครับ ก็จะพาเข้ามาสู่หน้าการประเมินความเสี่ยงสถานที่นะครับ สถานที่เสี่ยงนะครับหน้านี้ อันนี้จะไม่เหมือนในส่วนที่ 1 คือจะไม่มีประวัติการประเมินความเสี่ยง แต่ถ้าเราจะทำการประเมินในวันนี้ล่ะ ณ เวลานี้ทำยังไง เหมือนกันครับ ให้มาที่ด้านล่างนะครับ บันทึกข้อมูลประเมินสถานที่เสี่ยง ให้คลิกตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ทำการติ๊ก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 นะครับ แล้วก็กดบันทึก ตรงนี้นะครับ ข้อมูลในการประเมินก็จะถูกส่งมายังโรงเรียนนะครับ ที่ทำระบบซิงไว้แล้วนะครับ ครับก็ทั้งหมดก็เป็นวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Thai save Thai นะครับ รวมถึงวิธีการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็การล็อกอินเข้าใช้งาน รวมถึง การประเมินความเสี่ยงในแต่ละวันนะครับ สำหรับท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนที่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหานะครับ ก็สามารถติดต่อมายังโรงเรียนหรือคุณครูประจำชั้นนะครับ ได้ในไลน์กลุ่มห้องได้เลยนะครับ ก็ หวังว่า นะครับเราจะเปิดเรียนนะครับในรูปแบบ Sandbox Safety in School ได้อย่างปลอดภัยนะครับ โดยมีมาตรการต่างๆที่รองรับเอาไว้นะครับ ก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคุณครูธนนท์ชัยคำพานะครับ เป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาการคำนวณของโรงเรียนเอกอโยธยาก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดี ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคนครับ สวัสดีครับ